รีวิวโรงแรม 5 ดาวโอซาก้ากับห้อง 2 แบบ โรงแรมนี้ชื่อว่า Swissotelnankaiosaka ทุกห้องวิวตัวเมืองโอซาก้าเต็มๆ ล็อบบี้กว้าง เดินทะลุห้างได้เลยครับ โรงแรมนี้มีทั้งหมด 35 ชั้นครับทริปดีเริ่มต้นที่โรงแรมดีนะครับ ห้องแรกชื่อว่าห้อง Imperial Suite ขนาดของห้องคือ 181 ตารางเมตร อยู่ชั้น 34 ของโรงแรม อลังการงานสร้างสุดๆครับ ภายในห้องจะมีห้องรับแขกขนาดใหญ่ ห้องรับประทานอาหาร ห้องครัว Walk-in Closet เพื่อเก็บเสื้อผ้ากระเป๋าอย่างสะดวกและเป็นสัดส่วนอยู่ติดกับห้องน้ำเลยครับ ห้องน้ำมีอุปกรณ์ให้ครบครันไม่ว่าจะเป็นอ่างอาบน้ำฝักบัว อ่างจากุซซี่และนี่คือ Master Bedroom ห้องนอนหลักครับ ห้อง Imperial Suite สามารถพักได้สูงสุด 2-6 ท่านนะครับ พักโรงแรมนี้แถมฟรีวิวเมืองโอซาก้าสวยไม่แพ้โตเกียวเลยนะครับ ลองชมดูสิครับ
のため息なんて春風に変えてやる。
มาต่อกันที่ห้องพักแบบที่ 2 ชื่อห้องว่า Suite Executive Twin Room ขนาดของห้องคือ 34 ตารางเมตรครับ ห้องนี้เป็นห้องธรรมดาที่สุดของโรงแรม ห้องน้ำก็ใหญ่ อุปกรณ์ครบ แถมวิวตัวเมืองโอซาก้าไม่แพ้ห้องแรกเลยนะครับ ไปต่อกันที่ห้องอาหารเช้าจะเป็นแบบ International Buffet สนใจเที่ยวญี่ปุ่นกับ Grandtourismo กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือทักกล่องข้อความมาคุยกันนะครับ